สวัสดีสวัสดีเพื่อนพี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับน้องทูนี่หรือว่าน้องทูที่หรือว่าเท้า ทูที่โอ้ยโดยไม่ใช่ฮะ
อ้าว สิให้เพียงนะ
<laughs> จะจังเบะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเฮาจะเอาเขาไปขายเพราะว่าเฮา จะเอาเงินไปซื้อสีด
<laughs>
ขายเอาเงินไปเอาสิลุงผมแม่ เสียเอาเขาไปขาย ว่าเขาราคาเขาฟังลาวเฮานี่ตอนนี้นี่ ราคาเขาหันโลกิโลละเท่าใดหั้นนะพี่น้องแล้วเฮาสิขายจักกิโล แล้วสิได้เงินจำนวนเงินหันเท่าใด
ตันหนึ่ง5 ล้าน
ตันหนึงติ
5 ล้านเอ็ด
บาทเฮาโตนหนึงเนาะ
เออแสดงว่าหมื่นกว่าพุ่นติจ้ะ
โตนละ
หมื่นกว่าบาท
10,000 กว่าบาทหรือว่าตันหนึงพี่น้องทั้งบ้าน เฮาจะเอิ้นโตนแต่ว่าทั้งฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นตันหนึง
เดี๋ยวบ้านเลยตีคำน้อย
สวัสดีครับติดละละ เดี๋ยวจะให้ตาโอลีกับป้ากับลุงแบกเขาไปขายพี่น้องลักปูกับยาไปขายเขาเริ่มมื้อนี้เด้อ
ไป
ลักปูยาไปขายเขา ไปเบิ่ง มาสิไหลเงินซำไรพี่น้องราคาเขาเฮากะบ่ได้ขายเด้อพี่น้อง
นี่ที่ใด นี่เห็นรถแล้วนะ
พูด
เกินไอ้นะก็ ใครอันนั้นติก็จะแก้รถจักรนี่ เอา
จ้างช่างแบก
ฮะ
แต่ละปีก็บ่เคยขายเขาพี่น้องเพราะว่าปีนี้มันฉุกเฉินแน่นะ <laughs> ฉุกเฉินแน่แต่ว่า ก็ต้องขายแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้จะปิ้นหำมากกว่า ปิ้นหลังเข้า
เจ้งตื่นหาไปสั่งอันนี้ก็ได้
เออ
หันลุงกับป่ากำลังโจมเขาอยู่ในเราพี่น้องเนี่ยเราก็สูงสูงสูงอ้อยควักผมขวาอยู่หัน มันยังล่ะ ปูนปลาแล้วแห้งแห้งยอมบึมบึมออกมาแล้ว เขากะยิบปากคู่สอบแล้วพี่น้องเอ้ยทางจึกจึกจึกแล้วกะ
มาซ้อนกับรถ บ้าเขานี่
โอ้ว่าเราตายก่อน
ตายก่อนนะนี่มันสปอร์ตนี่นะมา
มา
จั
นักตื่น
กชอบก็บุรชอบไปแล้วนะ
ขายเห็นพอสี
ที่พอใช้ได้ใช้พอ
หกศอกเอาสิขายนะ
สิขายหกสอบพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยไปเอารถมาใช้ก็ได้ ใส่ช่องขอบก็ได้ครับเอ้ย
หกสอบกะ
ถือได้ปะ
จักสิได้จักกิโลพี่น้องเอ้ย
ค่อยไปเอา ใส่เอารถมาใช้
กะลุงกำลังโจมเขามาเขาเฮาก็เหลือบ่หลายหรอกพี่น้องเอ้ยยังหมอง4-50นี่แหละ
บ่ฮ้อนนะ
บ่ฮอดติ เขายังว่า40-50นี่แหละพี่น้องเอ้ย ในเหล่านั้นก็บ่มีเลยเด้เพราะว่าหลายครอบครัวกินพี่น้อง ครอบครัวข่อยแน่ครอบครัวปู่ย่าเฮาก็แน่แล้วก็พูนสวนยางแน่อ้ายน้องแน่ แล้วก็พ่อแม่ทั้งห้วยไผ่แน่พี่น้องหลายทางกินนะกันจะพอว่าเฮ็ดกินบ่มีหลายกินก็พอได้ขายพี่น้องเอ้ยเลยปี200-300 ก็ เฮาบ่ฮู้ว่าสิได้เงินส่ำไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายหันกิโลละ
ค่อยว่า
5,100
ปีหน้าเอามาค่ะ
จักบาทแหละพี่น้องเอ้ยเขาก็บ่ฮู้คือกัน ยังบ่ทันได้ไล่เป็นเงินไทยแต่เป็นเงินลาวเฮานี่
ใน
5,100 5,000กีบหั้นนะพี่น้องแม่นดอก5,000บาทค่ะ
โยคันว่าเอาไว้แล้วว่าตีหนูกิน
สิขาย6กระสอบพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่า สิได้จักกิโล6สอบนี่สิได้บ่พอ
น้ำออกไม่สิย่อเข้าอยู่นี่ น้ำออกไปอยู่วังเก้า
อยู่ดีๆละ ฮะ เตาดิเอารถจักรมาใส่
ไป ยางรถไฟหัวมานี่นะ จากที่นะ
มันบ่อยู่น้ำมือข่อยได้นี่ แล้วสิอยากขี่น้ำพอเท่าไหร่ล่ะ ปวงเอาน้ำข่อยก่อน มันสิหลุดมือเลยนี่
เต้าเรียกว่าน้ำพ่อแม่วันนี้นะ
ลูกชายนี่เห็นอยู่คู่คลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแบกครับแบกข้าวช่วยป้าไป
อ้าวไปถ่ายจะชอบเลยนี่
โอ้คุณละ
หกเลยเลย
มันจะครบแล้ว
หกแล้วเอาไปเทิร์นเลยนี่
<laughs> เจ็ดเลยซะสิ
ไปนั่งแน่นชอบนั้นนะตั้งห้า
โบจุบซีมลุงหันเท่านั้นนี่ก็ได้นั่งอย่างนี้
สินลุงหัน1,100ผู้
1,000 บาท
500,000เจ้าชิ้น มาเอามาจมใช่นี่เฮานี่เสื้อละซองนี่ ให้ดิคนส่งให้นี่ ป้าเดี๋ยวลงมาเอามัน
เอาได้หัวคาย
มาขาย บ่ได้ได้
เอาได้แล้ว
เออก็ตกใจ
มันสิตกจะคือ
ทำเลยไหม
ฮะ
ทำเลยตัวนี้ได้ไหม
เดี๋ยวขี่แหง
ก็ให้ลุงอะไรละครับเจ้าอูมักทู่คนสิทาย
นี่ ฮะ
ปลาราคาอยู่
มาลงมาโจมใช่
เจ้าอุ้มบุกทูที่เขาจะเดินผู้ชายอะ
ลงนะไม่วิว
เออ
ไปคำถูกเอ้ย
โอ้บักนะป้าแต่ห่ำเบิ้งจะเอายาน ซีโมทานี่ทราบบ่
เดี๋ยวนี้ล่ะเจ้านี่เด้งแถวโอ้ได้ให้แล้วละท่าแล้วสิตายเข้า
อย่าซีโมบ บ่นั่นอย่าซีโมนะเอานะบ่แซ่บมาแล้วปืดทำท่าให้จำบ่ได้ไว้ก็ใส่รถช่อนกันขึ้น
เอาใส่ทางไหนนี่นะ
บ่ลงบ่ลง นี่
บ่เฮียวะ
บ่เฮีย จับไปที่ป่าจับกัน
วาย
มาจับเอง ไป
จับแต่เงี้ยวเงี้ยวไหน
อย่าขับไว้เลยสิเห็นมากเลย อุ้ย ยกดีได้ไหนขี่ ให้หมดนะ ใครเข้านะ
มามามา
ปะทุยปะ ชื่อเข้าเฮาเนี่ยไหน ครับมาพี่ ใครเข้านะ อีรอดปะ
มาโจมลงแล้วไม่จะไปนะ
ขี้ขายยังชอบเธอโตนะ
เขาไปเขาสิไปเอา
บ่เฮาจะจมดอก
มาเอาลงเลยไหม
เออ
เอาลง
จานบ่จุบจีนลุงหันอยู่นี่ แม่บอกวิวได้ยอเข้าขึ้นเล่าแต่ละปีนะ
เฉยมึงเนี่ยนะ
สบายดีเนี่ยนะ
สบายดี
ลานชาวพี่น้องเอ้ยนี่กระดอง10 ล้านกีบ ขายตัวหนึ่งเดียวปะทุย
อ๋อเป็นนัว
แปงนัวใช่จะแพงแท้เนาะ
เอาบ่เป็นนัวชอบละทงเท่าละทง เดี๋ยวมาแรก
ชอบเราชอบแต่ก็บ่เว้านะเป็นนัวนะ
นี่
นัวนี่ก็ชอบนึ่ง
ขายข้าวขายข้าว
ขายเขา
ดีแล้วเราขายข้าวเราบ่ได้ขายออก
ขายจะได้ข้าวคือเก่าเนาะ
ขายเขาไม่ได้ขายออก
เบิ่งถ้าเบิ่งปลาทุยเด้อเราจะได้ จำนวนธนบัตรเท่าไหร่ ใช้ปลาเต้วนะ ขายหรือว่าปลาเต้วนะ
ขายไปก่อน
เดี๋ยวรอเบิ่งว่าโอ้ยฝนหย่อยได้นี่อ้าวคือเฮียกระดอก ปลาขาดอะ
ปีนเอาเด้อ ปีนเอา 6 7
เหลือ67ติ
ใส่กองอย่างดี
2267 67ป่าเพิ่นขายพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายเขาตัวเองก็ขายกัน6 สอบหา6 สอบนี่แหละพอได้ซื้อซีด <laughs> ขายของซื้อซีด อ่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นค้นขึ้นใส่รถ ติดแล้วเพิ่นก็ค้นขึ้นใส่รถแล้ว ก็มาคิดว่าอะไรจักโลจักโลแล้วก็คิดเป็นเงินพี่น้องเอ้ย หันลุงกำลังค้นมา สิขายคือกัน เพิ่นมาซื้อ มาหับซื้อหอนเฮือนได้เขาก็ได้ คะแนนมีเขาขายพี่น้องเอ้ยมาหับซื้อ ทาโลนะขี่ทั้งไปทั้งมาว่าในประจำนะเนาะ ฝนก็หย่อยพี่น้องเอ้ยฝนหย่อยแปดๆอยู่ เออ
ชอบละแสนชอบละแสนขายผ่านเลย ชอบละแสนเศร้า
ฝนคือหย่อยแท้
นั่นแหละบ่เป็นอย่างไรซ้ำนี่
บินทั่วถีบแล้วเพิ่น ฝนก็หย่อยพี่น้องเอ้ยจักสิเปียกหรือบ่ล่ะคันมันตกแห้งนี่เปียกแล้วนี่แต่เพิ่นมีผ้ายางมาอยู่ ได้จักร้อยได้จักโลได้จัก
มา
8สอบติ
แปดแปดแปด
เราก็ได้แปด
ฮะ ยังนะ ขี่ก็มันก็ขี่ใส่ส่งหั่นนะมันสิ
เอาแม่นความก็เลย
แต่แซ่บไปอยากขาย เป็นเพียงยังไปอยากขายหลาย เป็นเพียงยังไปอยากขายหลาย
เอาเขาเอา ขายรถว่ามันซ้ำเนี่ยตอนนั้นมันลงอีก มันอันนั้นได้มันยังสิลงอีกแหละ
มันออกเข้าใหม่ออกมามันก็ลงแหละ
แต่ก็ซื้อตามมันลง
5,100ติโลหนึ่ง
แม่น
โลหนึ่ง5,100 ตัวหนึ่งก็ 5 ล้านเอ็ด
มันลง 3,500 เนาะ
5 ล้านเอ็ดเนาะ
เออ
ตะกี้มันตัวละ3 ล้านงัวเบิ่งแล้วปะเนาะ
สมมุติ10 ตัวเด้51ล้านติ
อยู่ก็ได้มีข้าวขาย
เออ
2,800,000ซ้ำนางเขากินเหล้าไหม
ข่อยสิขาย
เออ
ขายข้าวแล้วไปซื้อข้าวมากินกันยังบ่ได้รู้
10ตัว บัด มีข้าว
อ้าวยามได้จะสิมีข้าว
ได้อยู่
<laughs> ข้าวคือเหล้าสิขาย10ตัวเป็นโลใช่ไหม ยังได้50ล้านเลย
แม่น
มันบ่ได้แล้ว บ่ได้คันเข้าไม่นะบ่ได้
ข้าวคือเหล้าบัดชื่อ ถือกว่าเนาะ
40 ล้านก็ยังสิขาย
อ้าวข้าวใหม่เขาแพงๆว่าแม่นติ
40 นี่ก็ยังมันได้นะ
40 ล้าน
เออก็เลย
เป็นเรื่องหรอก
<laughs>
ถ้ารู้ว่าเป็นหมื่นนะ แถว
บอกเลยล่ะ
เราลงไปโลดแถวนี้ แถวบ้านเวิร์ลงไปนี่ว่าเป็นหมื่นเบิด
เอามามันนี่มันยกใส่หัวนี่ แล้วบอก
แพงเด้อหัวหน้า
อ๋อใช่แล้ว
นี่กำลังได้60 โลสองสอบก็ได้
พึ่ง บ่นอนนอน กันเอามากับปากด่ามันใช่รถแล้วก็ดีนะ
เจ้ายังเบาเนาะแต่เขาติดแต่นั้น5 45 46
50ก็ยังมีเขาดู
ปัดแต่เขา
บ่เข้าเดี๋ยวนี้มันแห้งกะ45 43
แหงคักไอ้เด้แล้วเขา
เราน้อย
6 เอ็ด
มันนี่ยังของพายไปนี่เบิดหรอปะ
ย่างของเพื่อน
ทดสอบ
6 7 ศอกฉันนี่นะที่พอดีละรถจ้าน่ะพอดีเต็มบ้าน
เออ
มื้ออื่นยังมาเอาของเมียปะตะ
ทอดผู้เดียวหมด
จักแหละ มันเสี่ยวมีอีกกับไผอีจ๊ะ
ตัวหนึ่งก็ประมาณ30ซอก
30
ต้น
เจ้าว่าสิเบิดว่า 30ชอบ
30 เนาะ
ยังบ่เบิด
ฮะ
เบิดละเต็มล่ะ
มื้ออื่นก็มาใหม่ก็ได้มื้ออื่นก็มาใหม่
เอามื้ออื่นมาไหมมันเถื่อมันมีคนขายอีกมื้ออื่นกะ
บอกอยู่เด้อถามอีกเด้อ นี่บอกเลยจะถามให้อีก แบบมาบ่ให้มันกระเทินรถนะให้มันพอดีงาม
เออให้มันได้รถ
น้ำฝนเปื้อนเลย
เดี๋ยวได้ก็สองต้น
บ่แล้วมันได้หลายกว่านั้นยิ่งดีแล้วจะรถใหญ่มามือเขาว่ามัน
จังว่าได้ต้นปลายเพิ่นบ่จักแล้วข่าวเขายังลายได้ข่าวนั้น
เออ เราก็ว่ายังหลายยัง
60
6-70พุ่น60
ยังลายข่าวเขา
ฮะ
6 38
181โล181โล
181ติ6ต่อไป181โล มันยกขึ้นแบบ ปึงปังปึงปังแล้วนะยกขึ้น
181 คูณ 5นั่น
คือบ่นักบ่นะ
923,000
ฟังดู เข่า6โลเข่า6ชอบแต่900,000 900,000ปลาย
เข้าเบานะฮะ
900,000ติ6 2อะ
900,000เท่าใดก็กินนี่นะ
พอคิดว่าได้ 2-3 แสนบ่แม่นติ
923,000
<laughs> คิดว่าได้2-3 แสนนะ <laughs> ก็ว่า
900,000กับ23,000
เออ
เข่าหกสอบ
6 สอบ 6สอบได้ 900,000เนาะ
ค่ะ
อันไข่ อันนั้น
แบบไข่อันขั้นเข่าไหมนะแต่สีได้หลายเนาะ
ตัวนี้มันนั่น เด้อน้ำหนักเด้อนี่ค่อยไล่ให้ฟังนี่ 181คันสมมุติเจ้าขายเข้าขึ้นไม่215โลเนาะเขาอ่าน เอามาคูณใน 3,500 เนาะเขาซื้อตอนนั้น ได้แต่752,000แต่ว่ามันรุดเท่าไหร่
เดี๋ยวลุก
มันกินหมดเลย
ลุดอันกันแห้งเนาะ
นี่พี่น้องต้องหับเงินได้บาทนี่เขา6สอบไป 900,000
ดูจริงนะ 900,000 กับ 23,000
กับ 23,000พี่น้องเอ้ยไหล900,000ปลายโอ้คุ้มค่าอยู่6สอบก็ได้เอาไป
มันมีเงิน
ไหลอยู่ศีลผูหนึ่งละพันนะก็ได้
ว่าโรงเรียน
นี่เดี๋ยวเพื่อสิจ่ายเงินบาทนี่พี่น้องเอ้ย
อย่าได้นางเอ้ย จังหน่อยเป็นคือช่วงนั้นได้
เออแล้วเงินบาทให้แล้ว ต่ำลงไว้272
เพิ่นบอกขึ้นน้ำแม่เพิ่นเนาะ
เราก็เลยไปเงินบาท
ข้างหลังเพิ่นก็บ่อยากพูด
เงินมาเนี่ย คนนั้นพาไปใช้เก็บสอบนี้ ตัวลายเนี่ยเลยจะเอาเงินอันนี้เอาเงินบาท ที่จะจำเอาไว้เมื่ออื่นเขามาเปลี่ยนเราขึ้น
มาไว้นะ
เอาติดเราเขาก็บอกว่าติด เราต้องเอาเงินบาทให้เราเราจะอุ่นใจ นี่บอกเขาจะเอาเงินบาทจำไว้ก่อนเด้อกันบ่เอาเด้อ
เอาเงินบาทให้
แม่นเขาจะเอาเงินบาทจำไว้ซื่อๆดอกบ่เอา
จำไว้นะเขาจะเอาเงินกีบไว้จังจะเอามาให้สินะอย่าเราจะ
เดี๋ยวจะเอาเขา
ค่อยเขาเจ้าจะเอาแล้วก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าค่อยได้ไล่ตามเลท
บ่เอา
ว่าใดกูมือนี่ว่าใด
อยู่นอก เดี๋ยวนี้ค่อยแตกอยู่นอกอ่ะ490,000
เก้า
แม่น
ก็บ่เอาดอกก็สิเอาเงินกีบให้ได้ก็ค่อยสิได้ไปแตกอยู่แล้ว
เข้าใจได้แล้วเขาจะสิจำไว้
เออ
จำไว้แล้วจะเอามาเอออยากจะอันนี้นะ
จำไว้มื้ออื่นเราจะเอาเงินกีบมาให้
แม่น เพราะว่า490,000เราเขาเอาเงินบาทแต่กีบใด ถ้าว่าสมมุติเขาเอาเงินบาทแล้วเขาต้องไล่500,000
เท่าไหร่ฮะ
เออ
900,000เท่าไหร่
คันเจ้าบ่มีเงินบาทให้เขา
500,000 923,000
900,000
สอง
923,000
สาม
สิขายไปชื่อด้วนเนี่ยนะคันแม่นแท้ก็
สี่ ห้า
จะเอาเงินบาทแล้วนะ
ซื้อด่วนเนาะ
เดี๋ยวนี้มันสิซื้อด้วนอัน
แปดเก้า
ชื่อชีพกินมื้ออื่นหื้น
2,784,000
ห่านพี่น้องได้เงินแล้ว900,000ปลายนี่ข้าวหกสอบแล้วจักโลนะร้อยเท่าไหร่180ติ
5,568 ก็เอาเงินบาทก็ได้ลุงมีหมดแล้ว
อืม
ก็เอาให้เราเลย
สาม
จำไว้5,568 บาท
สี่
สอง
ห้า
สี่ห้า
มื้ออื่นจากแล้วคืนเนาะ
หก
ก็สิจำไว้
เจ็ด
ห้า
แปด
มันจะม่วนก็มันจะม่วนใจกัน
5,000
เก่าเลยติ
นะ หนึ่ง
5,568 568 เอาเงินกีบก็
ป้าเธอปะทุยโซเงินเนี่ยปะทุยเงินขายเขาเงินขายเขาได้จักพันบาทนี่
เงินขายข้าวได้หลายได้นะ 5,000
5,000 บาทติ
227,000 227,000
<laughs> แต่5,000 บาทพี่น้องเอ้ยเขา
เออ 5,000 บาท
สิ
ว้าตบปะทุย
บปลายสอบปะเธอ มีข่าวไผมีข่าวก็เอามาขายเด้อโลละ 5,100พุ่นพี่น้องเอ้ย
ตัดน้องไฟนี่ได้เงินจากใบสองใบ
โอ้ยมันบ่ทันได้เป็นเงินนาง
เอา
จะแพ้ดูหน้าเนี่ยหมด
5,000กับ227,000
บ่ ค้ำเห็นบ่
ไป จะนับเด้
เออปลาแล้วนับเลยเด้เพราะว่าปลาทูได้หลายใบ5,000 บาทว่ะ ค่าจำไว้ก่อนซื่อๆนะ
ฮะจนไปก่อนเดี๋ยวเพียง จะไปเข้าในเล่าแล้วเหรอ
เลยจะเอาไปสี บ่ ก็โอเคพี่น้องตอนนี้ก็ขายเขา
ไปเอาเงินน้ำปูดิแม่
เป็นที่เรียบร้อย
ไปเอาชวนไป ไปซื้อไข่ได้นะพ่อ
เงินขายเขาพี่น้อง
เงินขายเขา
แบ่งกันแบ่งกัน
นี่พี่น้อง
และ900,000ปลายพี่น้องเขาหกสอบ
ร่อยกับลุงเอา 50,000พอ
เพราะว่า เขาห่อหลายลอยปลายเนาะลอยเท่าไหร่
สิซื้อเป่า สิเมื่อซื้อเป่าฮอดเวีย
186 โล
ลอย
50,000มาเปลี่ยน
ปลาย ก็โอเคพี่น้องเอ้ยขายเขามือนี้ก็
แกไปขายเองนะพวงไอ้บ้านเนี่ย
ตีเขา เอา
มี
ราคาเขาก็ถือว่าดีนะพี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อตีเขาเขาจะซื้อกระเป๋ามาเปลี่ยน
เป็นครั้งแรกใน1 ปีที่ขายเขา
อ้างหน่อยไหมพวก
เป่าไม่เท่า
อ้างหน่อย เงินขายครับ
จะได้ก็ฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ เขานี่เป็นราคาแต่ว่า
โอ้ย
เข้าผมบ่มีใคร
คนขายนี่พื้นแต่คนซื้อนี่บ่พื้นเด้อพี่น้องคนซื้อกินนะ
เข้า ไปเห็นกระเป๋าประทุยแล้ว เจ้าเฮงสิกว่านี่
โอเคพี่น้องพบกันที่หน้าสวัสดี
โยนอะไร